คือขนมเหรอ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพ่อบ้าน ยูทูป สำหรับคลิปนี้พ่อบ้าน ยูทูป จะพาไปเดินตลาดละลายทรัพย์นะครับ อยู่สีลมซอยห้านะครับ ตลาดละลายทรัพย์นี้เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ไม่ได้เปิดนะครับ ตรงที่เราเห็นนี่เป็นร้านนางเล็ดนะครับ เป็นข้าวแตนนะครับ เจ้าดัง ในย่านสีลมเลยนะครับ
จ้าหมดแล้ว เอากระป๋องนึงป้าจะกิน มาก ต้มอะไร ต้มอะไร
ขายดีนะอย่างเงี้ย
แต่เอาขึ้นเครื่องไม่ได้มันระเบิดที่ว่า
กล้วยไหมจ้าเดี๋ยวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกค่ะ
ขอบคุณนะ ก็ดูก็รู้
หายไปเลย
มามาแห้งเลยแห้งจริงนะไม่มีคน สบาก็ไม่อยู่กลับหลับไปเดียวไม่มีใครทำ ขอบคุณมากค่ะ
แต่นี่ก็มี
สิบห้าบาทเลยครับผลไม้ มาใส่
อืม
บาทครับ
ขนมไม่ทานถามได้นะคะ
นี่เดินกลับมา คืออะไรวะ
เปล่า น้องก็เป็นดารา คอนเทนต์ด้วยนะ
คือขนมอะไรวะเนี่ย
คุกกี้สิงคโปร์
หืม แล้วแต่
ได้ลองได้นะคะ
แล้วเปลือกไม่ไอ้นี่ตรงไหนมันก็
ค่ะค่ะใส่กล่องด้วยนะคะ